กีวี่ กีวี่กีวี่ กีวี่มาเที่ยวเหรอลูก กีวี่มาเที่ยวใช่ไหม กีวี่ <laughs> แมวแมว แมวแมว กีวี่กีวี่ดีใจไหมดีใจไหมดีใจไหมได้มาเที่ยว
ว่ามันเสียใจ
กีวี่เสียใจเหรอ เสียใจที่ออกมาข้างนอกเหรอลูก กีวี่ นั่นนั่นนั่น ทำท่าหอมแห้งๆอีกแล้ว
ตาแม่ลูกตาแม่ลงตาตาลงหัวมันเต็มเลย โอ้โหใช้ได้เลยเนี่ย
กีวี่ กีวี่ สนุกไหมลูก
หนักคุณนะ
สนุกไหมลูก เที่ยวสนุกไหมลูก วันนี้สนุกไหมลูก
ดูละ ซื้ออะไรดี
ซื้ออะไร
ลำโพง
ซื้อทำไม
ให้มันเปลืองตังค์เลย
เพื่อ
เฮ้ยเมียอันนี้น่ารักเพิ่งเห็น ดีจะดี ดีจะดีจะดี
กีวี่
มีเหยินด้วยนะ เห็นไหม
ตาเอ ตาเอตาเอ
พูดเพราะๆสิลูกอย่าไปด่าแม่งั้น
ลูกไม่ได้ด่า
ไม่เคยได้ยินอยู่ ควาย
มั่ว มั่ว
เรื่อง
กีวี่หันหลังให้แม่ทำไม
นะเมิน
กีวี่กีวี่เมินแม่เหรอฮะ
เมิน เมิน ไป
กีวี่เมินแม่ได้ยังไง หืม
เขาเขาบอกให้แบบเดินเดินเล่นในซีเจก่อนใช่ป่ะสิบนาทีค่อยไปแต่ถ้าเขาหันหลังมาเขาจะรู้ว่ากูกดดันเขาอยู่
กีวี่
ไปดูผลไม้ไหม
กินอะไรอ่ะ
ดูไหมดูก่อนไหม เฮ้ยกีวี่จะได้ยินเสียงเพื่อนมึง
เรามีมะม่วงอยู่นะ
เออ จะทำให้กินไหมล่ะถ้าทำให้กินก็จะได้ไม่ซื้อ
กีวี่